ໄກ່ປ່າຈັກມັນທວງອີ່ຫຍັງທຸກຄົນ ສົງໄສມັນທວງສັດປ່າທຸກຄົນ ແຕກເບິດເລີຍນະ ກໍທວງແນ່ນີ້ນະ. ໄກ່ມັນຫ້ອຍຢູ່ທຸກຄົນ ເອົາດິ
ໄປໄຕ່ຕາມາເມື່ອຄືນນີ້ ຫິວນອນເກືອບຕົກເຮືອຜູ້ໃດກໍໄດ້. ນີ້ທຸກຄົນ ປີ້ງປາຫຼາດ
ເຮັດກິນຄືເກົ່າ ເຮັດກິນຄື
ເຮັດກິນຄືເກົ່າ. ນີ້ ກ່ອນອື່ນມັນຕ້ອງແນວນີ້ ນີ້ ເຂົາຈັ່ງວ່າຈຸປາ ຊິໄດ້ທຸກຄົນ
ໝໍ້ກໍບໍ່ຖືກຫົວໝໍ້
ນີ້ແຫຼະ ນີ້ ຈຸປາທຸກຄົນ ເອົາ.
ເອົາ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າທຸກຄົນ ຕອນນີ້ບ່າວຮຽງຊິໄປລັດເສົາກ່ອນນະ. ຕື່ນມາຍາມມື້ເຊົ້າແລ້ວ ສັດປ່າຮ້ອງຫຼາຍອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ທັງນົກ ທັງໄກ່ ທັງກະຮອກນະ. ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ທີມງານບ່າວຮຽງຢູ່ຕົ້ນໝາກໄຮສອງຄົນທຸກຄົນເອີຍ. ບ່າວຮຽງຊິເລາະໄປລັດເສົາເບິ່ງກ່ອນນະ ຊິສວຍຈັ່ງຊິເລາະກັບທຸກຄົນ. ໄກ່ມັນຮ້ອງຢູ່ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ໄກ່ມັນຮ້ອງຢູ່ນີ້ ມັນຂັນຢູ່ນີ້ນະ. ໄກ່ຫຼາຍ. ໂອ້ ກະຮອກກະແຕ ໂອ້ ຂຶ້ນທາງແລ້ວ ຂຶ້ນທາງແລ້ວ. ທຸກຄົນ ທຸກຄົນ ບາງຢ່າງນີ້ ຈັກໄກ່ຈັກນົກກົດບິນໄປໃນນີ້ ບາງຢ່າງນີ້ ຊຸມຂັນນັ້ນກໍຍັງຂັນຢູ່. ໂອ້ ໄກ່ຂັນໄກ່ນີ້ນະ.
มีแต่ไก่ทุกคนไก่หลายอีหลีนะ ไก่ป่าจากมันทวงเอียงทุกคนเลย กระหอกก็อยู่ทางหลังกระหอกก็ได้กระหอกหลายอีหลี ไก่ป่าเอียงหลาย สงสัยมันทวงสัตว์ป่าทุกคนเลยแตกเพิ่นเลยนะก็ทวงแน่นี่นะ กระหอกก็ได้ กระหอกก็ทวงอยู่ หันไก่ไงมันงอยอยู่ทุกคนเอาดิ มันงอยอยู่เอาดิ นอนแดงอยู่ครึ่งอยู่ทุกคน ไก่ป่านะ โอ้นี่ดูตัว นกลายเลยทุกคนมีแต่นก ห้องงออยู่นกก็ได้ ไปทางใดก็พอแต่ไก่ทุกคนเลย นี่หอยหมูทุกคน นี่นะ หอยหมูทุกคน เฮ้ย ไปนี่เลยทุกคนนี่นะ นี่ มันย่างสวนทางกับบ่อย่างทุกคน ไก่ก็ไล่ลีทุกคน ไก่ก็ได้
บางอย่างนี่ หมูมันย่างสวนทางกับบ่าว Hieng ทุกคน บ่าว Hieng มาทางเส้นนี้ หมูมันมาทางเส้นน้อยนี่ทุกคน ย่างสวนกันนะ แต่ว่าสวนกันคนละเวลาได้ทุกคน นี่หมูนี่มันย่างมาตามทางเส้นนี้แหละทุกคน บ่าว Hieng ย่างมาตามทางเส้นในนี้ทุกคน ลอดป่าไผ่มานี่นะ นี่ ย่างมานี่ ย่างสวนกันน้อยเดียวนี่ หมูมันวิดไปนี่ทุกคน หมูมันวิดไปนี่นะ ลานี่นะ โอ้ บ่จักไก่บ่จักหยังในนี่ก็ได้ ไก่ก็ โอ้ ไปทางใดก็พ้อทุกคน ไก่ก็ได้ กระฮอกหลาย เบิ่งไก่มันถ่วงหมูป่า มันถ่วงสัตว์ใหญ่ อึกทึกครึกโครมทุกคนเลย แต่ว่าบ่าว Hieng ไปหั่น มันบ่พ้อ มันแตกหนีเบิด มันตื่นไก่ ไก่มันถ่วงแล้วก็มันบิน มันแตกยั่ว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 ทุกคนเลย ฮะ มีแต่หมูตัวนี้แหละมันย่างสวนทางกับบ่าว Hieng นะ แล้วก็ยังมีไก่อยู่ในอีก มันตื่นกันไป ไปพี้เลย หมูตัวนี้ก็ได้ ฮะ ไก่กับกระฮอกหั่นหลายอยู่ แต่ว่าเฮาบ่ได้ยิงมันทุกคน เฮาบ่ยิงมันนะ เฮาอยากได้สัตว์ใหญ่หลายกว่า แต่ว่าตอนนี้นี่ มันเริ่มอยากสวยๆ แล้วนะทุกคน สัตว์ใหญ่นี่มันเข้าออกวิดเลยบ่เลย มันเข้าดงใหญ่เลย บ่าว Hieng สิเลาะไปหาทีมงานเฮาอยู่กกบักไฮก่อน จักเพิ่นหมานหยังแหน่อยู่กกบักไฮนะ ไก่ทุกคน นี่ไก่นี่อยู่ใกล้ๆ นี่ หลายอีหลีไก่ทุกคน ไปทางใดก็พ้อแต่ไก่ อ้าวโธ่ ยามบ่อยากได้เพิ่นนั่นพอดีขนาดไก่ทุกคนเลย พอดีเอาแท้ๆ นะ คนเท่าใด หม่องไม้ตายเห็นบ่
เดี๋ยวมันถิ่มออกมาเห็นบ่
ฮะ
เดี๋ยวมันถิ่มออกมา
โกนนั่นเนี่ยบ่ จะขึ้นเบิ่งแล้วบ่
ยัง งาตัวนี้มันเดไป มันดึง
เออ จ้ะ บ่เห็นหยังนะ เห็นตั้งแต่หมากดูกนี่ เห็นแต่หมากดูกว่ะ หมากดูกหนูแล้วมันเอา เขาไปกินนี่กระหอก กับกระแต บ่เห็นตั้งแต่ หมากไม้ มันเอาเขาไปกินนี่นะ เบิ่งมันให้ทุกคน มันให้ใหญ่นะ โอ้ หมูมันมักขนาดในต้นตัวนี้ เบิ่งมันเขานะ ห้อยมันเขาเมื่อคืนนี้ทุกคน ห้อยหมูมันเขาเมื่อคืนนี้แตกผีเลย นี่ มันเขา มันกินพอ มักดูก็มีได้ทุกคน สองสนิทอยู่ในบอนเดียวกันมักดูก็มักให้ หมูมันมักขนาดมักดูนี่ก็ได้ มันเขามาเอา นี่ตัวมักดูนี่ และนี่ตัวมักให้ทุกคน นะ เป็นหมูเป็นหมูนี่ก็ ไก่กับเขาทุกคน ลึกลีเลยนะเมื่อคืนนี้ได้เลยทุกคน โอ้หมูมันเขา เบิ่งห้อยมัน มันเขา โอ้ อ้าวเจ้าแตกพีเลย มักให้จุดเกือบบ่อยากมีมักให้ดกบ่ดกมันกินจนเกือบเบิดทุกคน โอ้ มันเขามันดุด ฮะ เมื่อก่อนทุกคนกัน ลบทีมงานเฮามื้อนี้ได้ตั้งแต่นกกับกระหอกมันบ่ ป้าได้บ่พอ
คนไทยซ้ำนั่น
ป้าได้
สำนักกำลังมาหอดคือกัน
มาท่านปลดบ่
กำลังมาหอด
กำลังมาฮอดอีก
โอเคพักผ่อนก่อน้
โอ เอา พักผ่อนก่อนหรือว่าสิกินข้าวก่อนก็ได้ก็แล้วแต่
กินข้าวเอาแห้งก่อน
เอาเหือเอาแห้งก็ได้แต่ละคนหิวนอนจนอยากตาย โอ้เกือบตกเหือว่าซั่น
ผมขอเพื่อ2-3 บาทอยู่เนาะโอ้บ่ไหว
หิวนอนแม่นบ่
ไปนอนคอยบ่รับได้
<laughs> ไปไต่ตามาเมื่อคืนนี่
มีแต่คอยฟังมีแต่อีพอ
หิวนอนเกือบตกเหือผู้ใดก็ได้
กับอันนั้น
เอา
อาทิตย์แล้วโกดกอดกอดอยู่
นอน หนาวก็บ่ทนเลย บ่ไหวล่ะ
โอ้คอยดึงเอาผ้าห่มมาแล้ว
นอนเลยบ่
นอนเลย
เอามาให้ Hieng คอยตุ้มกับ
คนเฮามันเพลีย
บ่ได้บ่ได้คอยว่าบ่ได้บ่ได้ได้
จนแจ้งจนลืม
Hieng ได้
บ่ฮู้ว่าร้อนว่าหนาวแม่นแต่นอนโปงหัวลงแม่นหลับแล้วนะ
หนาว
ยังถือหวนเลอะอยู่กับห้องก็เสีย จะเสียจะได้ละกินเหรอพ่อ จะเสียจะได้ละ แหะจากพ่อ
มึงกินน้ำมีหรือ
ลาบกินคือเก่าอ่ะฉันแต่ว่า กินหยัง กินหยังเฮามื้อนี้
ปีกว่างเขาแล้ว
ลาบก็หอกฉันแต่ว่า
ปลาปีกปลาตาปลาแดงมา
อ๋อปลาเฮาเด้เนาะ มาเบิ่งปลาตัวที่อันน่ะทีมงานเฮา ได้มาของเช้านี่ทุกคนเมื่อท่านโพสต์ซ้ำยังค่าอยู่ในหมองเห็ดอ่างยางอยู่นี่ นี่แม่นเบิดเลยนี่ นี่ โอ้โอ้ถือลายอยู่ได้ทุกคน ปลาหลาดนี่ถือลายคือเก่าปลาหลาดนี่ทุกคนโอ้ นี่มีแต่ปลาหลาดนะ โอ้ โอ้ ฮะ นี่โอ้ปลาหลาดตัวนี้ใหญ่เลยทุกคน โอ้ นี่ มันคือเก่ามื้อนี้ เนื้อมีบ่จัก เอา เป็นเดือนปลายเกือบ2 เดือนนะที่เฮาบ่ได้ลงมาเซนแต่ว่าปลานี่ยังถือลายคือเก่าเด้อทุกคน ปลานี่ยังถือลายคือเก่า อ่ะมีแต่ว่า เฮาสิไปกินข้าวก่อนบัดนี้ทุกคนมันสวยแล้วนะ หิวข้าวแล้วทีมงานเฮาแต่ละคนก็หิวข้าว กินข้าวแล้วล่ะจังสิมาเฮ็ดตัวนี้ต่อนี่แหละ ปลาตัวที่ยังบ่ทันแล้วนี่ นี่อาหารเฮา ปิ้งโอ้ปิ้งปลาหลาด ปลา ตัว นี่ทุกคน ปิ้งปลาหลาด จีน เอา ตัวนี้แห้งแล้วบ่ตัวนี้ แห้งเลย อันนี้ปลาตัวที่เราได้มาเมื่อคืนนี่แหละทุกคน นี่ ตัวนี้ก็ใกล้สิแห้งแล้วตัวนี้ก็ได้ นี่ แมงยาวนี่ โอ้ แม่นเบิดแล้วนะ
ชุกเลย
มีหมึกแตงตำบ่
มีได้แต่งหัวอยู่นี่ยังเก่า
แม่นแล้วกินกับอันนี้เนาะ
เออไป
กินกับปีกก่อนสุกแล้วบ่นี่
ชุกเลย เออชุกเลย
อ๋อทุเอาไปเบิ่งอีกเทื่อนึงคักอีหลีนี่ฮะไปซะนะ กินตัวนี้ล่ะเฮา
เฮ็ดกินคือเก่าเฮ็ดกินคือเก่า
เฮ็ดกินคือเก่า มาครัวเฮา
เมื่อยเพลียแห้งเลยเด้บัดนี้หาเติมพลังงานก่อน บ่ไหว
<laughs> เอาของเจ้าตำหมกทั่ว ของข่อยตัวนี้ได้ของข่อย นี่ สิจุป้ามื้อนี้ซอยจุ หมูแดงโอ้ยคักอีหลีแดง นี่ นี่ทุกคน ไอ้ยา ใส่จะสิเลยนะ มีไข่บ่จักทุกคน ว้าว ว้าว นี่ เอาขันอย่างสีเลยได้ทุกคนมันจะคักนะ ต้องมาใส่กับทีเลย มันจะคัก เนื้อปลามันก็แน่นดีได้ เพราะว่าหมูแดงนี่ เวลามันอันน่ะเฮาเคาะลงซะนี่แหละมันสิเหี่ยวออกได้ทุกคน มันเหี่ยวออกแล้วเหี่ยวมันนี่แหละเฮ็ดให้ปลาเฮามันหมาดแล้วก็แข็ง คัก อ๋อใส่หมูแดงมาอย่างคัก
ใส่ระบบเป็นนัวเกลือฮะ
บ่ ยัง
อันนี้เป็นนัวเกลือดิแต่หน่อยมันจัง
นัวเกลือข้าวคั่วเศร้า แต่ว่าใส่มันพริก
ใส่แล้วเกลือฮะ
ฮะ
ยังสิใส่บ่ทันได้ใส่แต่ปลานัว
ข้ามา
ปั่นก่อน ปั่นตีมเลยเนาะน้ำมันเนาะ เอาเป็นแขนเลย
เดี๋ยว ใช้ทงตัวน่ะเดี๋ยวจะพัสดุ ทงเจ้าพัสดุ
นี่ <laughs> ขี่ปลิ้น <laughs> เอา
ใช่ขีดไปนี่
นี่
นี่
ตัวนี้ ของแท้เลยตัวนี้
นี่
พันท้ายนรสิงห์
น้ำตาลนะแบ่งให้พ่อนะเราบอกหมักน้ำตาล
นะ
แบ่งไป
โอ้
จะหน่อย
กินกับจุปลานี่
จับมาพี่นั่นจับมาพี่นั่น
ปลาแดกขออันนั้นลงเลิก
เอา เบื้องนะ เบื้องนั้น
ยังเลย
ง่ายน้ำจิ้มน้ำจิ้ม นี่
ตัวน่ะเฮาไปใส่
เอาอีก
พอมีมันพอ มันจะมือตัน
คักเลย
นี่สาวนั่นก็กับถอดองนะ
มาพอลองได้ป่ะ
เอาเลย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 ลงมือก่อนเลยได้
ยังดีแท้พอ
เอาเลย
ลงมือเลย
เมื่อเขาสิคนยองหลัวไม่ยองบาง
เดินเข้ามากับเน็กเหรอเนี่ยจ้า
บางกับบางลวกเนาะ ยื้อเอาเด้อแจวนี่เด้อ ยื้อเอายื้อเอา
แบ่งติ ไม่เห็น
มึงตัวแบง
แต่จอกมันคือเก่า
แม่กับเจ้าคมนี่
แค่นี้ก็ได้
อยากมีส่วนแบ่งมันสิถือกันบ่ล่ะ
อึก
ใจ
เอา
ท้อง
คมกับบาน
ไปติ
นี่
ตึกถ้วย
<laughs>
หยิบไว้
ปิดไว้
เอามาบัดนี้ทุกคนกินข้าวเช้านำกัน
เท้า
น้ำยัง เมืองนี่
ขอก็จะปิ้งแล้วขึ้น
ก่อนอื่นมันต้องแนวนี้ นี่เขาจังว่าจุปลา เอาถึงสีเลยได้
อ๋อครับ
โอ้ย
พอแล้วผมพอกินในเนี่ยได้
นี่
กินบ่อิ่มบ่แซ่บ
แก้วก็ต้องสีได้ทุกคน
หม้อกับบ่ถึงพ่อหม้อ
นี่แหละ นี่ จุปลาทุกคนเอา
เป็นไงพี่น้อง
ครับลืม
ให้เหตุผล
โดนๆได้กินเถื่อ
ก็ฟ้องอยู่หมด
ครับ
ไม่ได้พอ
ตัวนะ
แล้วเนี่ย
ฮะ
อย่าช่วยกันนะ
อย่า
เลาะเบิกทางตัวนั้น
จะไปอย่าลายแล้วถ้าตัวเองเอาลาย
ยัง
แล้วก็ทำให้
โอ้ย
อย่าไอ้ไรพ่อบนนั้นนะ พอเอาไรพ่อ
โอ้ตาหุ่นกระบาด
อืม
ไปนั่งต่อ
เอามันเบิดเด้อ คักเลยสมในใจเลย
เอาไปนะฮะ
โอ้ปิ่งประหลาดก็ได้
จักโมงเลย
ตัว พูด สีมัน
ดันท่านละลงไปหรือว่าไงเด้
ไปจังไหน
ให้แสงชักแน่
อ๋อ
บ่แม่นจำอันนี้บ่
จำจีฟ้า
จำวาซาบิ
ขีปนิน
สามครับเลย
นี่ไปแต่หยอกกันเด้ออันนี้เนาะ ไปหยอกไอ้ใส่คำเขากันบ้า
โอ้มีแห้ง
พยานง่ายด่วนอยู่
ตาไปก่อน
<laughs> ตื่นแต่นอนเลย
โอ้ย
กระทางกันเนาะ
ไปทางกับพะโล้พะ
มันก็ตั้งเฮ็ดให้เห็นอะไรน่ะ
ชุ่มชุ่มกันเนี่ย
ตอนไปบ่เห็น
ข้าไปบ่เห็น
ตอนไปก็บ่เห็น
นั่นสิจอบยิงงูยิงงูครับยิงกระถาง
ตอนมา
โอ้ยมาถึง
คารบ
แล้วมันจะไต่ไผ่อะไรคนบ่
แต่เบิดทาน
แน่บ่เห็นก็แล้ว
หลายคนหมดแล้ว
มันไต่ไผ่ผู้เดียวเห็นโลดกระถางง่ายๆนะ
แม่นๆๆ
คันไผ่มันจอบกันน่ะ บ่เห็น
มันเหลี่ยมเนาะ
บ่แล้วมันยิงออกสายหัวยิงออกตัวไหน
โอ้ยเกือบลงกระหอก สูตรได้อีนี่สูตรหมูปิ้นบ่นี่ฮะ กระหอกปิ้นป๊อเรื่องแอมเต็มเลย เอ้า กำลังสิเคยกินนี่เลยอันปิ้นกระหอกนี่
ลองเบิ่ง
กำลังเห็น หอมได้แหละคักอีหลีเนาะ
มันมาเป็นแนวนี้
เคยกินตั้งแต่หมูปิ้น มันกินปิ้นกระหอกบัด
ต้นไม้เถอะ
โอ้ย
โอ้มีแต่หมักไห้
แดงมา
พอแล้วพอจัง
มีแต่หมักไห้
เอาเดี๋ยว
เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว
พันเฮียง
นี่
พันแจ้งก่อนพันแจ้งก่อน
เอา
เอาหลายเด้อแห่งหิวเนาะแห่งฮักโคมเตงเจ้า
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
ตัวนี้แน่เสีย ตัวนี้น่าเสียโอ้
หอมอีหลี
ยาดีมาก
ดีไปเจ็บท้อง
ใส่มันหนูคักคือยังนี่
เหลืองๆเหลืองๆนี่มีแต่หมักไห้เบิดนี่
สาระบ่หมายว่า
แซ่บเบิดตอนนั้นความแซ่บนี่
กุมภา
ตะกี้โอ้เนาะ คันว่าไก่ก็แม่น ปาดคอละเอาเลือดสวย
นี่ก็คักเลยเอา
ตะกี้ได้
คนละเนาะ
จะอยู่นำกัน เล่นหัว
คนละเหลืองเนาะ
ไป
เออเกือบเด้อเนาะ
เอาอยู่
เอาอีกวันหนึ่งหนึ่งหัว
เอาเบิ่งแสบบ่ให้เจ้า
มีเพราะว่าคนตื่นปะ แต่มาพี่ คนนะ
โอ้คักเลยเป็นกระหอก
แน่
อันนี้มาทุบทุบก่อนก็ให้คักกัน
โอ้ทุบได้หินพุ่นก็ใส่
ทุบบ่ผ่า
โอ้ย
เทื่อหน้านี่ปิ้นอีเห็นกิน
เอามา
เสียบยาว
ตัวแซ่บๆเนาะ
น้องว่าเหี้ยเหี้ยง
เอาเดี๋ยว ก็เลยน้ำสิ
เที่ยงแล้ว
มันควบมามือ
มาขวดมาอะไร
เราตาย ลูกบ้านเขาก็มาไล่ตูบเรายังเราถิ่ม
ไปหันอยู่เนาะ ว่างเนาะลูกกันเนาะ
บ่อยากเห็นสากศพนี่นะเมียนนะเบิดไปมันแล้ว
มันแล้ว
เขาบ่อยากเห็นเหรอ
จะเห็นหุ่นเห็นห้อย บ้านหน้าเราไปยังบ่ขายถิ่ม
อะไรวะ แล้วไหว
ขายหน่อยครับ
เอาเวียงเขายังบ่แล้วได้บัดนี้ทุกคนเอ้ย นี่ยังตัวนี้แหละเอาสิมาเฮ็ดตัวนี้ ทีมงานเฮาเพิ่นไปเบิดเลยได้ เพิ่นพาน้องมาไปหาหลอกครัวแหละ แต่ว่าบ่เฮียงนี่อยู่ทับทุกคนบ่เฮียงสินอนพักผ่อน แล้วก็สิเฮ็ดเวียกตัวที่มันยังค้างนี่มันแล้ว แล้วก็สินอนพักผ่อนหิวนอน2มื้อพุ่นตั้งแต่มื้อมากับมื้อคืนนี่ทุกคนเลย เอา เกี่ยวเฮานี่ บ่ทันได้ขึ้นไปส่องเบิ่งเผิงนี่
เอานะ
ผมเคยเอา
นอนพักผ่อน
เจ็บเอ้ยยืนปวด
นั่ง
ยืนหันเจ็บ ยืนปวดปากสิเจ็บ มันก็มองเฮ็ดมันก็บ่หลายแน่ ตรงแถวแก่งคือแนวนี้มันก็บ่มี เป็นแก่งน้ำไหลบ่เป็นซั่น
เอา บ่แล้วแถวเหงา
เกล็ดมันแห้งแล้วโอ้ยตีเกล็ดยากขนาดเลย มาว่าบ่
ว่าจะให้ลูกชายเฮ็ด
ลูกชายเฮ็ด
ว่าจะให้มันเฮ็ด
แนวใดล่ะเฮ็ดแบบใดเกี่ยวกับหยัง
เฮ็ดกิจวัตรประจำวันเฮ็ดหยังมัน บ่ได้นะ
อ๋อตัวนี้อยากเละเลยวะ
ปะมัน
ป้าดิ
บ่ได้คือนะมันเนื้อหามันบ่นะดึงดูดถูกใจ ขี่มันออกนี่เลยบ่
เอาใส่หม้อเลย
เนื้อหาจะต้องมีแนวจูงใจ
ก่อน ไฟก็ตามนะแต่ว่าหิวนอนโอ้ยแต่สิตายแล้ว หิวนอนยังบ่พอยังกินข้าวบ่ตรงเวลาแม่นบ่ล่ะ
ค่ำบ่ได้
นี่แหละมันเฮ็ดเจ้า
ค่ำบ่ได้คืนยืนบ่ได้นอนนี่ บ่ได้นอนเบิดมื้อเบิดคืน ตาย
บ่ได้อยู่ เมื่อคืนก็บ่ได้นอน
คืนก็เลาะ
แล้วก็เว้นก็เฮ็ดเวียก
บ่แม่นเลาะเล่นดอกเลาะเวียก เลาะหาอยู่หากิน
มาดิ ตัวนี้แห้งเต็มที่แล้วทุกคน พร้อมเก็บแล้วนะ ยังแต่ตัวนี้ ตัวนี้นี่ยังตัวนี้ มันยังสิย่างอีก จนฮอดมื้อเมือพู้นแหล้วมันจะสิแห้งตัวนี้ แต่ว่ามันบ่เน่านะ มันมังแน่เลยเด้ทุกคน นี่ มีแต่เฮาสิเก็บตัวนี้ออกไว้ก่อน เอาไว้นี่ นี่ เอาเสื้อตัวใหม่มาใส่ได้บัดนี้ โอ้ คักอีหลีทุกคน นี่ พอดีแห้ง บ่แห้งเกินไป แล้วก็บ่เปียกเกินไป พอดีเลย นี่แหละ มามื้อทำอิดทุกคน มื้อทำอิดนี่ได้ส่ำนี่แหละ ประมาณส่ำนี่ นี่ แม่นเบิดเลยในเหงนี่ นี่ มื้อแรกแหกมานทุกคน เอาตัวนี้ขึ้นต่อบัดนี้ ตัวนี้ก็ได้บ่หลายดอก นี่ นี่ เพราะว่ามองที่เพิ่นใส่มื้อวานนี่ เพิ่นใส่ได้ประมาณเก้าด่าง 10 ด่างแหละทุกคน เฮามาค่ำแหละ เฮาบ่มีเวลาได้ใส่หลาย เวียกเฮาแล้วแล้วบัดนี้ทุกคนเอ้ย แล้วทั่วบ่ดีเบิดแล้วนะ ปลาที่เฮาได้มาเฮาเอาขึ้นหิ้งย่างเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เฮาสิพักผ่อนบัดนี้ทุกคนเอ้ย เมื่อคืนนี่ป๊าดโต หิวนอนทุกคน จนสอดแจ้งนะ สิเว้าง่ายๆซะ บ่มีหยังหิวนอนตั้งแต่มื้อมาหั้นกะคืนหนึ่งแหละทุกคน แล้วกะมาบวกกับมื้อคืนนี่นะ ก็พอดีเป็นสองคืน เฮ็ดเวียกจนบ่ไปบ่มาทุกคนเอ้ย ปลาบ่หลวงบ่หลายก็จนเกือบบ่แล้วนะ ความเมื่อย เบิ่งหน้าบ่าวเฮียง บ่าวเฮียงเบิ่งหน้าบ่าวเฮียงเองนี่ก็ยังว่าพอแฮงเลยได้ทุกคน ที่จริงเฮามีกิจกรรมที่หลายกว่านี้อีกนะ แต่ว่าบ่าวเฮียงสิหยุดไว้ส่ำนี้ก่อน บ่าวเฮียงสิปิดคลิปไว้ส่ำนี้ทุกคน บ่าวเฮียงบ่ไหวแฮงแล้ว บ่าวเฮียงสิอาบน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนก่อน เอาเป็นว่าเฮาพ้อกันคลิปหน้าทุกคน ส่ำนี้แหละทุกคน บ๊ายบาย บ่าวเฮียงสิขอตัวอาบน้ำแล้วก็ไปนอนพักผ่อนก่อน เมื่อยแฮง